ผู้หญิงมองผ่านหน้าต่าง เห็นชายผิวดำวิ่งเร็วกว่ารถ และตะโกนเรียกผู้หญิง สิ่งนี้ทำให้หญิงมีหน้ามีตาจากอังกฤษกลัวอย่างมาก เธอเร่งคนขับให้รีบขับหนีเขา แต่คนขับกลับหยุดรถ แล้วยังให้ชายผิวดำนั่งบนหลังคารถที่เธอนั่ง คนขับอธิบายให้หญิงมีหน้ามีตาฟัง ว่าชายผิวดำก็เป็นคนงานในฟาร์มของสามีเธอ หญิงมีหน้ามีตาที่สะอาดสะอ้านจำใจเดินทางกับกลุ่มชายที่สกปรกนี้ ระหว่างทางเธอรู้สึกกระหายน้ำมาก คนขับหยิบน้ำขวดขึ้นมาดื่มก่อนหนึ่งอึก จากนั้นก็ให้สุนัขดื่มอีกอึก แล้วตามลำดับก็เตรียมให้หญิงมีหน้าดื่ม พอเห็นเช่นนั้นเธอก็หมดความกระหายในทันที สิ่งเดียวที่เธอพอใจคือ เธอได้เห็นจิงโจ้ในตำนานระหว่างทาง รูปลักษณ์ที่น่ารักของจิงโจ้ทำให้หญิงมีหน้ารู้สึกซาบซึ้งอย่างลึกซึ้ง แต่ในวินาทีถัดไป ในสายตาของคนท้องถิ่น จิงโจ้เป็นเพียงอาหารเท่านั้น ตอนเย็นทุกคนกินจิงโจ้ย่างเสร็จ เตรียมตัวตั้งแคมป์พักผ่อนในป่าหนึ่งคืน แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้หญิงก็สงสัยมาก ทำไมมีแค่เต็นท์เล็กๆเพียงอันเดียว หรือว่าเธอต้องนอนกับผู้ชายเหม็นๆ3คนหรือ ลุงหมาป่าตอบด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่า เพราะตอนกลางคืนหนาวมาก ทุกคนต้องเบียดกันเพื่อจะได้อบอุ่น พวกเราชอบกอดกันนอนใช่ไหมพวกเรา คุณผู้หญิงตกใจมากจนรีบเข้าไปในเต็นท์ โชคดีที่ลุงหมาป่าแค่ล้อเล่น พวกเขาไม่กล้ารังแกลูกพี่คนใหม่ และคนท้องถิ่นก็ชินกับการนอนอยู่ใกล้กองไฟ วันถัดมา พวกเขาเจอคนเมาร่างอ้วนบนถนนอีกครั้ง คนนี้เป็นนักบัญชีที่ฟาร์มของสามี ดังนั้นในรถจึงมีคนเพิ่มอีกคนหนึ่ง พื้นที่คับแคบดั้งเดิมก็กลายเป็นแออัดในทันที คุณผู้หญิงผู้หมดอาลัยตายอยากได้เดินทางต่อไป สวดภาวนาให้ถึงฟาร์มของสามีอย่างรวดเร็ว โดยไม่รู้ว่าที่ฟาร์มกำลังเกิดเหตุการณ์ใหญ่ขึ้น เด็กชายซ่อนตัวใต้น้ำเพื่อฝึกกลั้นหายใจ จู่ๆศพก็ตกลงมาทับตัวเขา ผู้ตายคือเจ้าของฟาร์ม เขารีบลุกขึ้น เรียกมาให้กลับไปรายงานข่าว เมื่อคณะของคุณผู้หญิงมาถึงฟาร์ม พบว่าที่นี่มีควันลอยคลุ้ง เสียงร้องอย่างโหยหวนดังทั่ว คุณผู้หญิงวิ่งเข้าไปดู สามีที่ไม่พบกันหลายปีได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอจัดพิธีศพให้สามีของเธอ หลังจากพิธีฝังศพเสร็จสิ้น คุณผู้หญิงเตรียมจะออกจากสถานที่ที่น่ากลัวนี้ทันที พ่อบ้านได้ยินว่าเธอจะไปเดี๋ยวนี้ ใจลิงโลดอย่างห้ามไม่อยู่ รีบจัดเตรียมรถคันหนึ่ง แต่ในขณะนั้น ลุงหมาป่าได้ยินข่าวการตายของเจ้าของฟาร์ม หมายความว่าไม่มีใครมาจ่ายค่าจ้างให้เขาแล้ว ท่านหญิงไม่สนใจเรื่องค่าจ้างของลุงหมาป่าแม้แต่น้อย เธอคิดเพียงแค่จะหนีไปให้ได้เร็วๆ จนกระทั่งลุงหมาป่าเข้ามาบอกเธอว่า เนื่องจากสามีของคุณได้เสียชีวิตไปแล้ว ฝูงวัวมูลค่าหลายล้านตอนนี้เป็นของท่านหญิงแล้ว และพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ฟาร์มจะขายวัว เพียงแค่ขายวัวที่กำหนดไว้หลายร้อยตัว เธอก็จะได้เงินก้อนใหญ่10,000 ปอนด์ทันที ท่านหญิงพอฟังว่าต้องอดทนแค่คืนเดียว ก็จะได้รับผลตอบแทนมหาศาล เธอตัดสินใจเปลี่ยนแผนเดิมทันที และพ่อบ้านที่แต่เดิมคิดจะยักยอกเงินก้อนนี้ ไม่พอใจลุงหมาป่าอย่างมาก คืนนั้นเอง เด็กชายผู้เป็นพยานปากสำคัญเข้ามาที่ห้องของท่านหญิงอย่างกระทันหัน บอกเธอถึงสาเหตุการตายที่แท้จริงของสามี ว่าถูกฆ่าที่ริมแม่น้ำ สุดท้ายยังเตือนด้วยว่า พ่อบ้านก็ไม่ใช่คนดีอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น พ่อบ้านก็มาที่หน้าห้องของท่านหญิง พยายามโน้มน้าวให้หญิงสูงศักดิ์ออกจากที่นี่ทันที แต่หญิงสูงศักดิ์กลับถามถึงสาเหตุการตายของสามี พ่อบ้านพูดเบาๆว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่หญิงสูงศักดิ์ยืนยันว่ามีคนเห็นเหตุฆาตกรรม แล้วยังชี้ตรงไปที่พยานเด็กชายที่ซ่อนอยู่ตรงประตู พ่อบ้านยิ้มเบาๆ เดินไปที่หน้าเด็กชายข่มขู่เด็กชายเบาๆ ถ้าเขาพูดจาไม่ดี แม่บ้านคนหนึ่งจะทุบตีแม่ของเขาอีกคนหนึ่ง พ่อบ้านจะตบแม่ของเขา เด็กชายก็ได้แต่เงียบไว้ชั่วคราว พ่อบ้านสั่งให้คนขังเขาไว้ในห้อง ไม่คิดว่าเด็กชายจะแก้พันธนาการได้ เขาเฟอวิ่งไปที่หอเก็บน้ำที่ทำงาน ต่อหน้าทุกคน ประกาศเสียงดังว่าพ่อบ้านเป็นคนโกหก พ่อบ้านที่โกรธจนทนไม่ไหว รีบไล่ตามไปจับตัวเขา ตบหน้าเด็กชายต่อหน้าทุกคน ในฐานะเจ้าของฟาร์มคนใหม่ หญิงสูงศักดิ์ไม่สามารถทนได้อีกต่อไป เธอหยิบแส้ตีหน้าเขา จากนั้นก็ไล่เขาออกทันทีในที่นั้น ออกไปจากฟาร์มของฉัน ได้เลย ออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ที่คุณหญิงไม่รู้คือ ผู้จัดการมีอิทธิพลในฟาร์มมาก คนงานต้อนวัวทุกคนเป็นลูกน้องของเขา เขาไม่เพียงแต่พาวัวทั้งหมดไป ตอนจะไปยังเปิดประตูคอกวัวด้วย ปล่อยวัวทั้งหมดวิ่งออกไป คุณหญิงโกรธมากแต่ทำอะไรเขาไม่ได้ โชคดีที่คนการเงินเจ้าเนื้อไม่ได้ออกไปด้วย คุณหญิงไปหาคนเจ้าเนื้อที่กำลังดื่มคนเดียว หวังว่าเขาจะให้คำแนะนำได้ คนเจ้าเนื้อก็หยิบสมุดบัญชีออกมาจริงๆ ที่แท้ฟาร์มตอนนี้ขาดทุนอย่างหนัก สาเหตุมาจากผู้จัดการร่วมมือกับคู่แข่ง แอบขายวัวของฟาร์ม ทำกำไรอย่างผิดกฎหมายได้ถึง 220,000 ปอนด์ คุณหญิงโกรธจัดมาก ตัดสินใจนำหลักฐานไปแจ้งความผู้จัดการและคู่แข่งในเมือง แต่คนเจ้าเนื้อบอกว่าไม่มีประโยชน์ เพราะคู่แข่งถูกเรียกว่าเป็นราชาวัวในพื้นที่นี้ และที่นี่เขาเป็นตัวแทนของกฎหมาย ดังนั้นการรายงานพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จ เจ้าอ้วนจากแผนกการเงินบอกว่าตอนนี้มีทางเดียว คือทำตามแผนเดิม คือขับฝูงวัวไปขายที่เมือง ถึงจะช่วยฟาร์มลดความสูญเสียได้มากที่สุด แต่ฝูงวัวที่ใหญ่ขนาดนี้คนธรรมดาไม่สามารถขับได้แน่ โชคดีที่ในเวลานี้ม้าป่ากลุ่มหนึ่งวิ่งพุ่งเข้ามา ท่านหญิงรีบออกไปดู เธอตื่นเต้นที่ได้พบว่าคาวบอยพี่หมาป่าที่มีประสบการณ์ 20 ปีมาแล้ว ท่านหญิงรีบออกไปต้อนรับ ขอร้องพี่หมาป่าช่วยเธอขับฝูงวัวไปท่าเรือคืน แต่พี่หมาป่าพอฟังข่าวว่าผู้จัดการกับคนงานถูกไล่ออก ก็ไม่ทำทันที เพราะฝูงวัวใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้คาวบอยอย่างน้อย7 คน มีแค่พี่หมาป่าและเพื่อนร่วมงาน2คน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำภารกิจนี้เสร็จ คิดไม่ถึงว่าท่านหญิงจะวิ่งตามออกมาและคุกเข่าต่อหน้าเขา ท่านหญิงสัญญาหลังจากงานสำเร็จ จะมอบม้ามีค่าของเขาให้กับลุงหมาป่า แต่ถึงแม้ว่าลุงหมาป่าจะอยู่กับพี่น้อง แล้วจะหาคนที่เหลืออีก5คนจากที่ไหน คุณหญิงเสนอให้ผู้คนรับใช้ในบ้านทั้งหมดลงสนาม โชคดีที่สาวใช้2คนเคยทำงานต้อนวัวมาก่อน แบนดี้ W มีทักษะการขี่ม้าไม่แพ้คาวบอยโบราณ ถ้ารวมถึงคนอ้วนที่ทำบัญชีด้วย ตอนนี้ยังขาดคาวบอยอีก2คน คุณหญิงเสนอให้พ่อครัวเข้าร่วมด้วย แต่พ่อครัวมีหน้าที่สำคัญกว่า ขับเกวียนเสบียงและทำอาหารให้ทุกคน ขณะที่ทุกคนกำลังจนปัญญา เด็กชายอาสาจะลองขับวัวตัวที่ไม่ดีเข้าไป ลุงหมาป่าหยอกว่าเขาแค่ครึ่งคาวบอย แต่ใครจะรู้ว่าเด็กพื้นเมืองคนนี้มีพลังวิเศษ คนที่เหลือสุดท้ายยังขาดอยู่1คน คุณหญิงตัดสินใจลงสนามเอง เธอมั่นใจบอกว่าฝึกขี่ม้ามาตั้งแต่เด็ก ในเรื่องการขี่ม้าเธอสามารถเป็นครูของทุกคนได้ เผชิญกับความสงสัยของลุงหมาป่า คุณนายย้ายม้าดำของเธอมาในทันที เริ่มแสดงให้ทุกคนดู ท่าทางหลุกหลิกแม้จะดูตลกบ้าง แต่เธอมีเทคนิคหลายอย่างจริง ฮ่าฮ่าก็เช่นนั้น 5คาวบอยเริ่มต้อนวัว พวกเขาใช้เวลา1วันก่อนที่จะหาโคที่กระจัดกระจายทั้งหมดกลับมา แต่ก่อนออกเดินทางในวันรุ่งขึ้น เด็กชายพบว่าตำรวจท้องถิ่นมาที่บ้านอย่างกระทันหัน เขารีบวิ่งหนีไปในทันที เพราะตำรวจเหล่านี้มาจับเขาพอดี ปรากฏว่าที่ท้องถิ่นมีกฎระเบียบ เด็กที่เกิดจากคนขาวกับชนพื้นเมือง ต้องส่งไปที่อื่นเพื่อจัดการรวมศูนย์ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาต้องจากแม่ไปตั้งแต่ยังเด็ก แม่เพื่อไม่ให้ลูกถูกจับตัวไป พาเด็กชายซ่อนตัวในถังน้ำ คุณนายจะช่วยปกปิดพวกเขา พยายามที่จะทำให้ตำรวจไปเร็วที่สุด ไม่คาดคิดว่ามีตำรวจคนหนึ่งเดินมาล้างหน้าใต้ถังน้ำ น้ำถูกหมุนเวียนกลับไปที่ถังน้ำ ทำให้บันไดที่ผุพังหักกระทันหัน แม่ลูกทั้งสองตกลงไปในน้ำ และคุณแม่ก็ว่ายน้ำไม่เป็น หลังจากที่ตำรวจออกไปแล้ว คุณลุงวูฟก็มาถึงพอดี ปีนเข้าไปในถังน้ำช่วยเด็กชายออกมา แต่แม่ของเขากลับเสียชีวิตจากการจมน้ำ คืนวันนั้นทุกคนจุดกองไฟจัดงานศพตามประเพณีพื้นเมืองให้เธอ ขณะที่ยอดเขามีควันไฟจากเกษตรกรลอยขึ้นเช่นกัน ชายชราบนยอดเขาเป็นกษัตริย์ของชนพื้นเมือง แท้จริงแล้วผู้เสียชีวิตคือบุตรสาวของเขา เด็กชายที่โศกเศร้านอนขดในมุมไม่ยอมพบใคร ผู้หญิงผู้ร่ำรวยในฐานะเจ้าของฟาร์มรู้สึกผิดมาก เธอเล่านิทานให้เด็กชายฟังเพื่อปลอบใจเขา แม้เสียงจะไม่ได้เพราะ ยังร้องเพลงให้เด็กชายฟัง ในที่สุดก็ทำให้เด็กชายก้าวพ้นความเศร้า วันถัดมา ลุงหมาป่าบรรยายหน้าที่และวินัยของคาวบอยให้ทุกคนฟังอย่างจริงจัง จากนั้นทีมพิเศษที่ประกอบด้วยคาวบอยผู้หญิงเด็กและคนขี้เมา พร้อมด้วยวัว 1,500 ตัว ได้เริ่มการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ไปยังท่าเรือ ขณะเดียวกันเจ้าวัวกับผู้จัดการกำลังวางแผนว่าจะหยุดพวกเขาได้อย่างไร คืนนั้นทุกคนนำฝูงวัวไปยังหุบเขาแห่งหนึ่ง เตรียมพักค้างคืนที่นี่ก่อนออกเดินทางอีกครั้ง ตี 4ขณะที่เด็กชายกับคนอ้วนกำลังผลัดยาง ผู้จัดการปรากฏตัวขึ้นที่ยอดเขาอย่างกระทันหัน ผู้จัดการแอบราดน้ำมันเบนซินรอบๆฝูงวัว จากนั้นก็จุดไฟ ฝูงวัวตกใจวิ่งหนีไปคนละทิศและทางทันที ทุกคนที่หลับอยู่ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกัน เมื่อพวกเขาขึ้นมาเพื่อไล่ตามก็เห็นได้ชัดว่าเป็นการสายไปแล้ว โชคดีที่เด็กชายผลัดยางกับคนอ้วน รู้ตัวก่อนก้าวหนึ่ง ตอนนี้ได้ไล่ตามมาถึงด้านข้างของฝูงวัวแล้ว เพื่อป้องกันไม่ให้ฝูงวัวพุ่งลงหน้าผา เด็กชายรีบวิ่งไประหว่างฝูงวัวกับหน้าผา ขณะนั้นมีวัวบางตัวตื่นตกใจ และพลาดตกลงไปหน้าผา แต่สุดท้ายเขาทั้งสองก็ไล่ตามมาถึงหน้าวัวผู้นำ ไล่ต้อนให้มันเปลี่ยนทิศทางทำให้ฝูงวัวทั้งหมดวิ่งไปทางออกที่ปลอดภัยและเรียบ แต่ขณะที่ทั้งสองกำลังจะฉลองชัยชนะ คนดูแลที่น่ารังเกียจมาถึงทางออกก่อนหน้าแล้ว และจุดไฟอีกครั้ง ปิดกั้นทางออกทั้งหมด ครั้งนี้แม้แต่ม้าก็ตกใจจนข้อเท้าแพลง คนอ้วนถูกเหวี่ยงตกลงจากม้า ที่น่ากลัวกว่านั้นคือฝูงวัวที่ตกใจกลับทิศทางอีกครั้ง มุ่งหน้าตรงไปยังหน้าผาทั้งหมด คนอ้วนมองฝูงวัวที่พุ่งมาหาตัวเองด้วยความตกใจ แต่ก็ไม่มีที่หนีไปแล้ว เด็กชายกำลังเตรียมลงจากม้าไปช่วยเขา น่าเสียดายที่ฝูงวัวมาถึงก่อนแล้ว หนีเร็ว เจ้าอ้วนถูกเหยียบจมอยู่ใต้กีบวัวโดยสมบูรณ์ ทันใดนั้นฝูงวัวก็พุ่งตรงมาที่เด็กชายอีกครั้ง ขณะนี้เด็กชายยืนอยู่ที่ขอบหน้าผา เขารู้ตัวว่าไม่มีทางถอยอีกแล้ว เขานึกถึงคำพูดของคุณตาที่เป็นหัวหน้าเผ่าพื้นเมืองขึ้นมาได้ เขาทำตามแบบคุณตา เริ่มร้องเพลงพื้นเมืองที่น่าอัศจรรย์ คุณตาก็ร้องพร้อมกับหลานอยู่บนภูเขา เพลงพื้นเมืองโบราณ ไม่ เพลงพื้นเมืองโบราณ ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์น่าอัศจรรย์เกิดขึ้น ฝูงวัวเหมือนถูกปลอบโยนจิตใจที่กระสับกระส่าย ทั้งหมดหยุดก้าวเดินต่อหน้าเขา เด็กชายหมดกำลังเกือบจะตกหน้าผา ผู้หญิงสูงศักดิ์และลุงหมาป่ามาปรากฏตัวได้ทันเวลาช่วยเขาไว้ฝูงวัวก็เชื่อฟังและเริ่มหมุนวนอยู่กับที่และเจ้าอ้วนก่อนที่จะตายในที่สุดก็เปิดเผยแก่ลุงหมาป่าการตายของเจ้าของฟาร์มเกิดจากฝีมือของผู้จัดการบ้านเป้าหมายคือทำลายฟาร์มของพวกเขาเพื่อให้ราชาโคผูกขาดตลาดเนื้อวัวดังนั้นผู้จัดการฟาร์มย่อมไม่ยอมแพ้ง่ายๆเขารีบไปปนเปื้อนน้ำในสบนเส้นทางฝูงวัวก่อนล่วงหน้าเมื่อคณะของคุณหญิงเดินทางไปถึงแหล่งน้ำท่ามกลางแสงอาทิตย์อันแผดเผาก็พบว่าสนามได้ถูกทำลายไปแล้วถ้าจะไปยังสนามอื่นพวกเขาจะต้องเดินทางอีก5 วันจะไม่สามารถไปถึงทันการแลกเปลี่ยนสินค้าได้แต่อีกฝ่ายได้เสนอแผนที่ผจญภัยปรากฏว่ามีสนามที่ใกล้กว่ารออยู่ข้างหน้าการไปที่นั่นช่วยประหยัดเวลาได้หลายวันแต่เมื่อลุงหมาป่าได้ยินสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันทีเพราะนั่นหมายถึงการต้องข้ามทะเลทรายแห่งความตายไม่มีใครสามารถข้ามทะเลทรายแห่งความตายและรอดชีวิตได้แม้ว่าคุณหญิงจะอยากลองสักครั้งแต่ยังคงถูกลุงหมาป่าห้ามไว้ไม่คาดคิดว่าทันใดนั้นมีเงาร่างเดินมาอย่างช้าๆจากที่ไกลๆมันคือปู่ของเด็กชายอีคุณปู่เราต้องข้ามทะเลทรายแห่งความตายเพื่อหาน้ำฉันจะนำทางให้พวกเธอหัวหน้าเผ่าดั้งเดิมแสดงความเต็มใจที่จะนำพวกเขาเดินทางต่อไปท่านหญิงรู้สึกสงสัยในรูปลักษณ์ของหัวหน้าเผ่าดั้งเดิมแต่ลุงหมาป่าบอกเธอว่าชาวเผ่าดั้งเดิมมีความเชื่อมโยงกับแผ่นดินอย่างลึกซึ้งเขาสามารถหาเส้นทางไปยังที่ใดก็ได้ดังนั้นพวกเขาได้เข้าสู่ทะเลทรายแห่งความตายสภาพอากาศในทะเลทรายน่ากลัวมากไม่นานพวกเขาก็เจอพายุทรายเต็มท้องฟ้าเกือบถึงขั้นยื่นมือออกไปก็ไม่เห็นนิ้วหัวหน้าเผ่าแนะนำให้ทุกคนเดินหน้าต้านลมแบบนี้ถึงจะระบุทิศทางได้เพราะหายใจลำบากในพายุทรายเด็กชายเป็นคนแรกที่เป็นลมท่านหญิงเกือบจะเสียชีวิตเพื่อช่วยเขาในความสับสนเธอเห็นเงาวิ่งไปช่วยเด็กชายราวกับว่ากำลังเดินท่ามกลางลมในเมืองเล็กๆหลายวันต่อมาข่าวที่ว่าคณะของคุณหญิงประสบอุบัติแพร่กระจายออกไปนายทหารที่มาซื้อเนื้อวัวรอฝูงวัวของคุณหญิงไม่ไหวจึงต้องทำสัญญากับราชาวัวซื้อวัวของเขาในราคาสูงแต่พอเขาเซ็นชื่อเสร็จเขาก็สังเกตว่าพื้นดินทั้งหมดเริ่มสั่นสะเทือนอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นฝูงวัวกลุ่มใหญ่ก็วิ่งเข้าสู่เมืองเล็กๆกลายเป็นว่าคณะของคุณหญิงกำลังขับฝูงวัวผ่านทะเลทรายแห่งความตายไปถึงจุดซื้อขายได้ทันเวลาเมื่อรู้ว่าราชาวัวต้องการแย่งธุรกิจของเธอคุณหญิงได้เสนอลดราคาให้ต่ำกว่าราชาวัว2 เท่าของราคาที่เสนอแต่ราชาวัวกลับบอกว่าเธอมาช้าไปเพราะเขาได้เซ็นสัญญากับทหารเรียบร้อยแล้วแต่ไม่คาดคิดมาก่อนว่านายทหารจะเถียงราชาวัวต่อหน้าก่อนที่ฝูงวัวจะขึ้นเรือขนส่งสัญญานี้จะยังไม่มีผลรีบขับวัวขึ้นเรือ ทุกคนออกไปข้างนอกเอาวัวของเราขึ้นเรือตอนนี้ราชาวัวและคุณหญิงเริ่มแข่งกับเวลามาดูว่าใครจะต้อนวัวขึ้นเรือขนส่งได้ก่อนคนนั้นจะได้ชนะการค้าขายนี้ไม่คิดว่าเจ้านายวัวจะเล่นแง่จับลุงหมาป่าและม้าเข้าไปติดอยู่ในคอกวัวพวกเขาใช้โอกาสต้อนวัวเข้าทางเรือ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณพลาดเรือลำนี้แล้วหนุ่มน้อยคุณช้าเกินไปฮ่าฮ่าเห็นว่าฝูงวัวของตนช้ากว่าลุงหมาป่ากระโดดขึ้นไปในอากาศกระโดดออกจากคอกวัวแล้วเขาก็ฝ่าผ่านด่าน5ตัดผ่าน6มาถึงใต้เรือลำใหญ่โดยตรงตัดเชือกของทางเข้าลดประตูลงขัดขวางฝูงวัวคุณหญิงได้โอกาสเคลื่อนเข้าไปในถนนข้าง ฮ่าฮ่าต้อนวัวขึ้นเรือลำใหญ่ได้โดยตรง เจ้านายวัวไม่คิดว่าทางที่เขาจัดไว้ กลับกลายเป็นกุญแจสู่ความล้มเหลว เด็กชายต้อนวัวตัวสุดท้ายขึ้นเรือ หมายความว่าทีมนี้ซึ่งไม่ค่อยถูกมองในแง่ดี ได้รับชัยชนะในที่สุด ท่านผู้หญิงก็กลายเป็นตำนานในการข้ามทะเลทรายแห่งความตาย ท่านผู้หญิงได้ทำตามสัญญาโดยมอบม้ามืดให้กับลุงหมาป่า ในช่วงเวลานี้ทั้งสองมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ในที่สุดก็เริ่มมีความสัมพันธ์กัน หัวหน้าวัวก็โทษการล้มเหลวครั้งนี้ว่าเป็นความผิดของผู้จัดการบ้าน เตือนผู้จัดการบ้านว่าอย่าทำผิดอีก จะไล่เขาออก ผู้จัดการบ้านเปลี่ยนหน้าเมื่อได้ยินดังนั้น เมื่อตอนหัวหน้าวัวปัสสาวะอยู่ริมแม่น้ำ ผู้จัดการบ้านแอบบรรจุกระสุนจากข้างหลัง แล้วเดินไปข้างหน้าอย่างเงียบ ฮ่าฮ่าผลักหัวหน้าวัวลงน้ำ แต่หัวหน้าวัวไม่กลัวเลย เขารู้ว่าผู้จัดการบ้านไม่กล้ายิงเขา คาดไม่ถึงว่าผู้จัดการบ้านไม่ได้ตั้งใจจะยิงตั้งแต่แรก เพราะเขาสังเกตเห็นว่าในน้ำมีจระเข้ตั้งแต่แรกแล้ว ไม่นานนัก หัวหน้าวัวก็ถูกจระเข้กัดตาย ผู้จัดการบ้านกลับบอกคนอื่นว่านี่เป็นอุบัติเหตุ เขาจึงสืบทอดกิจการของหัวหน้าวัว แต่ความทะเยอทะยานของเขาไม่ได้หยุดแค่นี้ เขาตรงไปหาท่านหญิงผู้สูงศักดิ์โดยตรง ชี้ชัดว่าตนเองอยากจะยึดฟาร์มของเธอ ด้วยอะไรหรือ เพราะด้วยอำนาจที่เขามีอยู่ตอนนี้ เขาสามารถจับตัวเด็กชายได้ทันที ยังสามารถลบชื่อเด็กชายออกจากรายการจับกุมได้ คาดไม่ถึงว่าวันถัดมา เด็กชายที่ถูกท่านหญิงถือว่าเป็นลูกชาย ก็หายไปอย่างลึกลับ ขณะที่ท่านหญิงกำลังหาตัวอย่างลนลาน ลุงหมาป่ากลับเทน้ำเย็นใส่เธอ เขาคิดว่าชาวพื้นเมืองมีความใฝ่ฝันในเสรีภาพ เด็กชายไม่มีทางเป็นลูกของพวกเขาจริงๆ ได้ ท่านหญิงคิดว่าลุงหมาป่ากำลังหนีความรับผิดชอบ ถ้าอยากไปก็อย่ากลับมาอีกเลย
And I would prefer it if you didn't return.
ตกลง ทั้งสองคนจึงเลิกกันตรงนั้นเพราะเรื่องนี้ไม่รู้เลยว่าเด็กชายได้ตามราชาเผ่าพื้นเมืองไปจริงๆ แล้วเริ่มเดินทางท่องเที่ยว คาดไม่ถึงว่าผู้จัดการได้ส่งคนไปจับตัวราชาเผ่าพื้นเมืองก่อน และขังคุกเขาไว้ ในขณะเดียวกันสงครามโลกครั้งที่สองก็ปะทุขึ้น กองทัพญี่ปุ่นเริ่มเคลื่อนทัพเข้ามาใกล้ที่นี่ ผู้คนทั้งหมดเริ่มอพยพออกจากเมืองเล็กๆ แต่เด็กชายพื้นเมืองเหล่านี้ กลับถูกจัดให้ส่งไปยังเกาะที่อยู่ใกล้แนวหน้า เมื่อหญิงสูงศักดิ์ทราบข่าวเกี่ยวกับเด็กชาย ก็รีบวิ่งไปยังท่าเรือ ไม่นานเด็กชายบนเรือก็ได้ยินเสียงเรียกของหญิงสูงศักดิ์ เขาตอบกลับหญิงสูงศักดิ์ด้วยความตื่นตระหนก คุณนายอย่าให้พวกเขาพาผมไป ฉันไม่อยากถูกพาไปหญิงสูงศักดิ์ขอร้องทหารให้พาเด็กไปด้วย น่าเสียดายที่ไม่มีใครยอมช่วยเธอ หญิงสูงศักดิ์มองตามเด็กชายด้วยความสิ้นหวัง เธอตะโกนไปยังเรือที่ค่อยๆเคลื่อนหายไป ฉันจะต้องหานายพบอีกครั้งแน่นอน และจะพาเขากลับบ้าน ในขณะที่พ่อบ้านก็รอหญิงสูงศักดิ์อยู่ที่นี่ เขาเน้นย้ำถึงเกาะที่เด็กจะถูกส่งไป ซึ่งเป็นเป้าหมายการโจมตีแรกของกองทัพญี่ปุ่น หญิงสูงศักดิ์เพื่อช่วยเด็กชายจำต้องยอมประนีประนอมกับพ่อบ้าน ตัดสินใจใช้ทั้งฟาร์มเพื่อแลกกับความปลอดภัยของเด็กชาย หลังจากเลิกกันลุงหมาป่าก็กำลังเตรียมตัวหนีไปไกล ทันใดนั้นเขาเห็นขบวนรถทหารขับมุ่งสู่เมืองเล็ก เขารู้ทันทีว่าที่นี่กำลังจะเกิดสงคราม ไม่นานเครื่องบินญี่ปุ่นเริ่มทิ้งระเบิดใส่เกาะเล็กๆ เด็กชายและเพื่อนๆวิ่งหนีกันไปทั่ว จากนั้นไม่นานเครื่องบินก็บินไปเหนือเมืองเล็ก อาคารที่หญิงสูงศักดิ์อยู่ถูกระเบิดโจมตี เมื่อลุงหมาป่ามาถึงเมืองเล็กเร่งรีบ สิ่งที่เห็นมีแค่ทะเลไฟที่กำลังลุกไหม้ เขารู้สึกอยากเข้าไปตามหาหญิงสูงศักดิ์แต่ก็ถูกหลายคนขวางไว้แน่น พี่น้องให้เขาใจเย็นลง หญิงสูงศักดิ์เสียชีวิตไปแล้ว เงียบซะ ลุงหมาป่าหันหน้าไปที่บาร์เพื่อดื่มให้เมา ที่นี่ก็กลายเป็นซากปรักหักพังแล้วเช่นกัน พนักงานร้านบังเอิญบอกข่าวเด็กชายให้เขาทราบ เด็กชายถูกส่งตัวไปยังเกาะโดยทหารแล้วถูกปล่อยปละเลย เด็กกำพร้าที่นั่นทั้งหมดไม่สามารถอพยพได้ ลุงหมาป่าได้ทำให้ทหารผู้เฝ้าเรือสลบ รีบออกเรือไปยังเกาะ ไม่นานลุงหมาป่าก็มาถึงเกาะที่มีแสงไฟสูง ทีแรกคิดว่าเด็กๆน่าจะประสบภัยทั้งหมดแล้ว ไม่คาดคิดว่าจะมีเงาร่างโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ เด็กพื้นเมืองเหล่านี้ กลับรอดชีวิตได้ทั้งหมด รวมไปถึงเด็กชายที่อยู่ใกล้กระสุนปืนมากที่สุด หลบอยู่ในหลุมกระสุนอย่างปาฏิหาริย์ก็รอดมาได้ ฉันรู้ว่าเธอจะมาฉันร้องเพลงพาเธอมา ไม่คาดคิดว่าในช่วงเวลานี้ ทหารญี่ปุ่นเข้ามาใกล้อย่างกระทันหัน ลุงหมาป่าสั่งการให้ทุกคนขึ้นเรืออย่างรวดเร็ว แต่เด็กพื้นเมืองเหล่านี้มาจากทะเลทราย ส่วนใหญ่ไม่สามารถว่ายน้ำได้ ลุงหมาป่าจึงต้องใช้แผ่นไม้ ให้ทุกคนใช้พยุงร่าง ใช้โอกาสในยามค่ำคืนขึ้นเรืออย่างเงียบๆ ส่วนพี่น้องก็ยิงคอ ไม่คาดคิดว่ากระสุนของเขาจะติดขัด มองเห็นทหารญี่ปุ่นเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าพี่น้องก็ต้องรีบวิ่งไปยังทิศทางอื่น เพื่อดึงความสนใจของทหารญี่ปุ่น แต่ตัวเองกลับถูกยิงโดยศัตรู โชคดีที่ทหารญี่ปุ่นไม่ได้สังเกตเห็น เรือเล็กที่กำลังแล่นออกไปจากระยะไกล ยิ่งโชคดีกว่านั้น คุณหญิงรอดชีวิตจากการระเบิด เธอกำลังเตรียมตัวที่จะอพยพไปกับกองทัพ แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงฮาร์โมนิก้าที่คุ้นเคย คุณหญิงไม่ฟังคำแนะนำของทหาร วิ่งตามเสียงไป ก็เห็นเด็กชายที่คิดถึงแทบทุกวัน นั่งอยู่ที่หัวเรือโบกมือให้เธอ เรียกได้ว่าสิ่งที่เราคิดถึงอย่างใจกังวลย่อมมีสิ่งตอบรับ พวกเขาสมหวังได้พบกันอีกครั้ง หลังจากเจอเด็กชายแล้วคุณหญิงก็พบว่า จริง ๆ แล้วเป็นลุงหมาป่าที่เธอเคยไล่ออกไป ที่ช่วยชีวิตเด็กๆที่น่าสงสารเหล่านี้ไว้ ทั้งคู่กอดกันร้องไห้อย่างไม่เชื่อสายตา ในขณะนี้พวกเขาเพิ่งจะค้นพบ ที่จริงแล้วพวกเขาต่างก็รักกันอย่างลึกซึ้ง แต่เมื่อทั้งสามคนเตรียมตัวกลับไร่ เพื่อใช้ชีวิตที่ดีต่อไป พ่อบ้านกลับปรากฏตัวอยู่ด้านหลังพวกเขาอย่างฉับพลัน บัดนี้ไร่ที่เขาใฝ่ฝันทั้งหมดได้กลายเป็นซากปรักหักพัง เขาคิดว่าความโชคร้ายของเขา เกิดจากคำสาปของเด็กหนุ่ม ตกใจที่พ่อบ้านหยิบปืนขึ้นมา เล็งไปที่เด็กหนุ่ม โชคดีที่ลุงหมาป่าพบเหตุการณ์นั้นทันเวลา ลุงหมาป่าเจ็บหนักตอนที่พ่อบ้านเตรียมยิง เขารีบวิ่งไปปกป้องเด็กหนุ่ม ขณะที่กษัตริย์พื้นเมืองที่ยืนอยู่บนหอเก็บน้ำได้สังเกต เห็นสิ่งผิดปกติมานานแล้ว เขาดึงเหล็กที่อยู่ข้างถังน้ำ ทั้งสองลงมือเกือบจะพร้อมกัน โอ้ไม่ เหล็กได้เสียดทะลุร่างกายของพ่อบ้าน เด็กหนุ่มก็ไม่ได้ถูกยิง ลุงหมาป่ารู้สึกยินดีมาก ไม่คิดว่าอกตัวเองจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง ปรากฏว่าคนที่ถูกยิงคือลุงหมาป่า เขาค่อยๆล้มลง จากโลกนี้ไปโดยไม่เหลือความเสียใจ ลุงหมาป่าเขียนเรื่องราวชีวิตที่น่าทึ่งของเขาจนจบ แต่เรื่องราวของคุณนายยังคงต้องดำเนินต่อไป การจากไปของคนรักทำให้เขาแข็งแกร่งและเติบโตขึ้น ในที่สุดคุณนายก็พาเด็กชายกลับไปที่ฟาร์ม เริ่มต้นชีวิตใหม่ วันหนึ่งคุณตาก็ปรากฏตัวอีกครั้ง ต้องการพาเด็กชายไปเดินป่า คราวนี้คุณนายปล่อยมือเด็กชายด้วยตัวเอง เพราะเธอเข้าใจแล้วว่า ความรักคือการปกป้องไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น และก็คือการปล่อยมือ เด็กชายควรใช้วิถีชีวิตของชนเผ่า ปลดปล่อยเสรีภาพที่อยู่ในใจของเขา เพื่อเติบโตและผจญภัย เพื่อสร้างเรื่องราวของตัวเขาเอง